นี่เนาะท่านผู้ชมเราก็สิพามาเบิ่งโรงแรมห้าดาวเราเนาะพุ่นน่ะ เสร็จบาดนี้ โรงแรมห้าดาวเราเนาะ สบายดีเด้อบ่สบายดีแหน่ติ
สบายดี
นี่นี่ก็น้าสาวเนาะน้องติดแม่ น้องติดมามี
เอออาการก็
โอ้ยมันสั่นก็ขอโทษขออภัยนำเนาะนี่นี่เปิดซิงแล้วเปิดซิงแล้วนี่
บ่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 เมื่อย สุขภาพ
ร้านดังของปากเซเลยเนาะนี่ ก็อยู่ในโรงหมอ
อันนี้ต้องสปอนเซอร์
เบิ่งแม่ พวกมาต้มเนาะ ต้มแท้ต้มว่า
หมอได้ต้องมาตก
จนหดจนหยัง หนังมันจนว่า อ่อนไปเลยเนาะ ความว่ายืดเส้นยืดสาย ในตอนนี้เนาะท่านผู้ชม การนั้นก็ได้เปลี่ยนแปลงไปใน ทางที่แบบ
ตามกาลเวลา
สะดวกเครื่องเดี๋ยวมาหาคนจีบส้ม
สบายดีและสวัสดีพี่น้องป้องปายและ
เครื่องเครื่องพวกหมอเขานี่
เอฟซี เบอร์สุโขทุกคนเนาะ
เขาว่าโอ้ยบ่เอ้ยเจ้าเป็นคนมาแหกมาโหมอเด้อเขาว่า
มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องรัตน์ สายกินอีกเช่นเคยเนาะ กับเอื้อย
เออ
กินอี
นี
คน่งาม
นี่งาม
เอาขนาดนี้ครับเด้อ
อย่าน้องบ่ถือ
ตอนนี้เนาะเราก็ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
ว่าไง อาตู้มึงเขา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 ใหญ่ตาตีทีละ
อยู่อยู่โรงแรม อยู่โรงแรมหาดาวนี่
เขาของได้ปัด ขาเสื้อปัดขาเสื้อต้นคือคือสีแดง
มาเที่ยวทะเลเนาะก็เลยเออพักโรงแรมหาดาวเนาะห้องพิเศษโลดหลายเตียง
แล้วนะ
มีแต่
ห้องเดียว
เขาอันนี้เขายิ่ง
เป็นทีม
ยา
แดก
เออนะ
ตาย ต้องแรก
สองเตียง
เดี๋ยวห้องเมื่อมันทำเนี่ย
นี่คือว่าจะเห็นแดดมาใส่ยาใส่ยา
กาเนาะท่านผู้ชม เฮาก็ได้มานอนอยู่โรงแรมหาดาวเนาะ
มันเศร้าอยู่เรื่องว่า
บ่ได้ก็เห็นหัวเว้ย
อืม ขนาด
กะ
ขาดเสื้อเลยใส่ยาขาดเสื้อ
คิดอยากเสฉวนตั้งแต่โลดแหล้วเนาะก็เลยว่าเออ
กระปุกน้อยๆนะ
มื้อนี้มันก็เป็นมื้อดีแน่
มันใส่สารสารตุลุเขาว่า
เตียงยังวางได้เด้อท่านผู้ชม
ไผอยากมาเป็นหมู่ก็มาเด้อ
ฮะ
อ่าทำความสะอาดจะอม
เออ
เป็นกันเอง
เลย
เอออันด็อกเตอร์เราว่าโอ้ยเรา
ขนาดอยู่ดี
เลือกเอายังว่างประมาณ
เอา อ่าเอ็กซเรย์ว่ามึงโอ้เราเจ้าเคย
สองสี่ สี่เตียงเนาะ
เป็น
เออยังว่างสี่เตียงมาเด้อมาเด้อ
ปอดเป็นเป็นแน่ มันเป็นฝีหรอ
เพิ่นเหมาเบิดแล้วนะ
ที่แม่นางว่าบอกไก่มันเหลือ
เที่ยวอะ มันหลายเตียงมันบ่แม่นเตียงคู่
เลือกเอาที่มันเป็นบ่
เขาเอิ้นจั่งซั้น
กินข้าวแซ่บ
เตียงขี้
นะ
ว่าเพิ่นเสีย
บ่แม่น
นี่แต่ว่าฟังเบิ่งเขามีแนว
ค่า บัดเพิ่นไข้
เตียง
ใดเขาจะ
สบายก่อนก่อน
สามัคคี
การเปลี่ยนแปลงอะไรจังสิว่าสุฟังเด้อ
กะมื้อนี้เนาะเราก็บ่ มีแนว สิกินเนาะก็เลยไปสั่งเอา เสฉวนบ่
คนไทยเขาเอิ้นจั่งใด
เออ
บอกของเจ้า
จิ้มจู่
แม่นบ่ จุ่ม
แบบว่าอิหยังวะ
แบบคนจีนเขาว่ากินหั้นนะ
ยาหลายหลายบ่
หม่าล่า
มัน เออมาล่าจุ่ม มาล่าจุ่มมันแม่นอยู่บ่
หม่าล่าซื่อซื่อ
เออ เด้เนาะ อุปกรณ์เรา นี่ เราก็ได้ซื้อกุ้งครึ่งโลเนาะซื้อบ่มีเงินซื้อโลหนึ่งนี่
ว้า ว มีแต่หน้า
อืม
หม้อบ่ทันฟดเสียบหม้อตั้งแต่โดนเลย
บ่ได้เปิดเสียบไว้บ่ได้เปิดฟ้าว
สิได้บ่สิได้กิน
เออเอายาฟังเบิ่งมื้ออื่นสิกวดปอดอีก
กินสามคนมื้อนี้เนาะ
อืม เราไป
บ่น่ากินบ่ได้
ใช้แช่คนปอดอยู่เด้ปอดบ่งาม
บ่มีเงินซื้อ
ประหยัดประยอมเอาหั้นแหละช่วงเศรษฐกิจนี้เนาะ
ย้านย้านแม่นติดเชื้ออีกเพิ่นก็เลยว่าให้กวดอีก
เอาเนาะท่านผู้ชมจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจ เดี๋ยวท่าเบิ่งตอนมันฟดอีกเนาะตอนนี้ก็นั่งท่า
เพราะว่ากวดนี่เสียเงินเด้
เหียนแขวตัวเองไปก่อน
อาก็
นี่เนาะท่านผู้ชมเราก็สิพามาเบิ่งโรงแรมห้าดาวเราเนาะพุ่นน่ะ
ว่าลูกเรากวดได้ว่าเป็น
เสร็จบาดนี้
เนื้อโรคละสองโรค
โรงแรมห้าดาวเราเนาะ นี่ สบายดีแต่บ่สบายดีนี่ติ
สบายดี
นี่นี่ก็น้าสาวเนาะน้องติดแม่ น้องติดมามี
เอออาการก็
โอ้ยมันสั่นก็ขอโทษขออภัยนำเนาะนี่นี่เปิดซิงแล้วเปิดซิงแล้วนี่
บ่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 เมื่อย สุขภาพ
เปิดซิงแล้ว
ใน
อันนี้เนาะก็คือเครื่อง
แต่ว่าบ่
โอ้ยจังว่าอั่น
เขาเอิ้นหยังวะตอน
ไปบ่
เปิดตอนซะ
โทรมาบอกอ่าซับบ่
ซา
อันนี้ก็นำ
สีว่าพ่อเอ้ยเช้าซะกินเหล้าหั่น
เฮาก็คือไปว่า
<laughs> อิหยังแวบๆฮะ
พยาธิพะเยาแล้วนี่ข้อย
เห็นแวบๆนี่แม่นอิหยัง
มาซื่อๆนี่ก็มาพ้อพยาธิซ้ำนี่
คันมี
บอก
เสียงรถรบกวนก็
เศร้าได้แหละกูเศร้าได้
อันนั้นเนาะ
ที่ได้
แหละยังกินเลยอยู่
ขอโทษขออภัยนำ
มาคือตัวกวน กินยา
เอาลงไหมล่ะ
เสียยากิน
ฮะ
เอาลงแล้วก็อัดไว้เด้อโลด
กินว่า
เอาหยังลง
กินยา
เอาฟักเอาฟิ
เสียยากิน
ฮะ
อืม
กิน
เอาลงเลย
บาดนีบางเดียวมันศีรษะ
ฟักสิ แล้วก็อัดมันลง
บาดนี
อืม
เอาของมักลงก่อน
มันมันมันสิ
อืม
คือว่า
ของข่อยหมอ
เพราะว่ายา
โอ้ขอโทษค่ะ
อยู่ก็
มี
ขอเขามันเป็น
ไขมันในเส้นเลือด
ไหนมัน
อืม
ไขมันในหัวใจ
ไปติดมันจังไหน
แล้วก็ปอดบ่งาม
อืม
แล้วก็หัวใจเป็นหัวใจใหญ่
มีผักขะแยงบ่
แน่ใจ
มันเป็นอันนี้มัน
จังว่ามื้ออื่นนี่
เขาว่า
มื้ออื่นนี่ยาครบชุด
ใจใจ
จะว่า ถ่ายรูป
ใช้ตอนนี้
ของ
เพิ่นให้กวด
เป็น
กวดปอดอีกเดือน
ตึกเป็นสร้างขึ้นมา
ลูกชิ้น
หนึ่ง
ให้เฮาเขามาอยู่ต้องอยู่เนี่ยอยู่กันดี
ลูกชิ้น นี่ ตอนเฮากันเนาะ
อ่า อยากฟังนอนบ้านพักนี่แหละมัน
แหน่ ถามสมยั่วๆเลย
อันนั้นแต่ว่าเวลาตรวจมาเบิ่งผู้ที่เรา
อุ้ยนะเฒ่าลืมใส่ตีนมัน
หน้าตีน
คือร้อนคือเวลา
<laughs> นิ้วนางไก่
อืม
ลืมใส่นิ้วนางไก่ <laughs> เดตีนขึ้นอีกเออเดนิ้วมันขึ้นอีกนะ
สภาพเป็นจังซี่
โซ่ก็ได้
หากบ่เป็นที่ผู้ใดเสีย
อืม มีแต่ว่ารอท่าให้มันสุกเนาะท่านผู้ชมเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
แต่ว่าโควิดตรวจบ่มี
กุ้งเราก็เต็มเลย มันโดนแหม
แต่ว่าผลตรวจ
เฒ่า
ไปนอนหาบ้าง
เพิ่นวิจัย
เออ
ของลูกยอด
มีแต่สิค้างไว้แล้วก็นอนท่าเนาะ
ที่นี่หมอก็คือมีคือคือเพิ่นเอามา
รออีกสักครู่พอแล้วมันโดนละ
อีพอเราอยากนำสำรอง
สำรวจให้ฟังว่าซุ่มนี่มัน
ฮะ
นะ
มี
รอท่าอีกสักครู่เนาะท่านผู้ชมเนาะ
กำลังเห็นคนเกาะ
อืมได้แล้วนะตอนนี้ เอาเนาะท่านผู้ชมหลังจากที่เราท่าเป็นเวลา
สาม
สามนาฬิกา
ยังมาอีกดิ
เออก็ก็ก็
ก็อวยอวยไปสั่น
ก็
สามนาฬิกาห้าสิบโมง
ตรวจกล่องก่อนหน่อยนึง
อืม
เอือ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  อ่าแล้วแล้วอันนี้ลงมือได้เนาะจำสิกินสองคน
แสบหลายแสบหลาย
หน้าห้องแซ่บ
อืม กินไปอีกก็ได้ สั่งแต่ตอน
ตอนนี้แจวเนาะ
อืม
ไปไปสองคนก็จนท้องไทย
แซ่บ ค่ะ
หาดังของปากเสกเลยเนาะนี่ ปากกินมันหอน
อันนี้ต้องสปอนเซอร์ เขากับบจ้างเขาไปกิน
อืม อะไร
ไปรีวิว
อืมแม่น มารีวิวหาเขาก็ได้ บ่หัดไปรีวิวเนาะ
แบบหาดน้อย
เนาะ คิดอะไรเหรอ
หาดน้อยๆแบบไฮโซหรูหราอย่างนี้ขายดีกว่าหมู่
ทอด เอาอยู่พี่น้องกินนำกัน
อ่าแดงมากินตอน
เป็นอาหารแล้วเหรอ
แซ่บเนาะ เพิ่นก็ลงโทรศัพท์ให้เว้ากับบักลังๆคนบ่ได้แนมเบิ่งเบิด
คุณก็บอกเคยมาเฮ็ด
โอ้
เปิดไฟเถอะ
สามคนกินยังไง
สดไหน สดก่อนที่จังกินตอน
สั่ง อืม นี่
ตอนแม่มาเอาส่วนสวงปลา
ใส่ฟอร์มเอง
บ้าน
เฮ็ดเอง
จะเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองแล้ว
บ่เป็นตา
บ่แซ่บ
มันใจเอง
เออ มันจืดเลยมันเป็นโจโรยเฮ็ดเองเนาะมันบ่ บ่เคยสูตรเคยเฮ็ดเนาะ
เสสวนเสนอน
บ่แล้วว่าซื้อเนาะ มื้อนี้ มาในแบบบรรยากาศสามสาวยังแจ๋ว แน่
สาวที่สามนี่ก็แจ๋ว สติสติ
มักตอน
โอ้ยกินเถอะ
อืม ข้าวแคโบ
โอ้มันแจ๋วได้เข้มเขียว
เขียวมันเขาเอิ้นหยังแขวบองบ่
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แถวแม่
บ่แม่นแขวเขาอันนั้นมันออกหั้นนะ เขาเอิ้นอิหยังแขวบอง บ่ หรือแขวโบ
เขียวโบเนี่ย
แขวบองมันเป็นจั่งใด
เดี๋ยวแม่อีสั่งสิเป็นบองโอ้โห
มันเอิ้นจั่งใดซั้นนะหรือว่าไทยเขาเอิ้นแขวบองแขวบองบ่ ลาวเราหั้นเอิ้นแขวโบ
เขียวโบมีแฟน
แม่นฟันบ่มีแข้ว
ไทยเขาเอิญนะผู้บ่ได้เอิญแขวเด้
ฟัน ฟันโบ
ฟันดอ
ฟันโบ
เขาเอิ้นฟันโบบ่
อืม แบบจีนเนาะลืมซื้อ ลืม ปากบ้า พาคนป่วยมาเที่ยวทะเล เว้ามีแต่อยากออกทางสาละวัน ป้า ไปไผขา
คุณไผ่
คือเขาอีก
คุณไผ่ไปผ่า บ้านแม่โกะเฮาคือกันแหละคุณไผ่ไปผ่าคือกัน
กินผักม่วน กินผักม่วน
แกงคำม่วน
อิหยังวะเจ้าของ
แกงคำม่วน
แต่ว่ากินข้าว จะกินจะกินผักม่วน จักมันแปลว่าอิหยังล่ะบัดนี้
แปลว่าหยัง
บ่จัก เฮ็ดผักม่วน
แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย
คือว่า อิหยังเดะลืมคือกัน ผู้บ่าวขายกุ้งขายอาหารทะเลก็หยอกเนาะ
หยอกที่มันเสียของไม่ใช่
เดี๋ยวผู้สาว เดี๋ยวผู้สาวเสีย
แถม แถมอีกแถมบ่ได้บ่ส่ำนั้น <laughs> อีวะ
ทำทาทำทาบ่จักเลย เป่าไม้ ใช่เป่าไม้
ไปงานโอท็อปบ่ตำรวจมานั่ง คืนอยู่
นั่งเฝ้าสแลกกันสามคน
หยุดเนาะ
เพิ่นก็
ไปเฮ็ดหยังเด้ดุดเนาะ
มาหยอด เขาว่าโอ๊ย
จนบ่กล้ากินหมี่
เดี๋ยวจะซิมาหยอดพวกข่อยได้จักหน่อยข่อยสิถือเข้าบ่ฮู้เมื่อ
กะอันนี้เด้ออยู่เนาะ กินแม่กินแม่โว้ เอิ้นกินบักม่วงงามไผสิไปกล้ากิน แม่มาอีกอะ มาบัดนี้ มาทำอิฐหั้นกะ อิหยัง ย่างมาล่ะโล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 มาใส่เลยนั่งผู้เดียวกำลังกินหมี่ มายืนเบิ่ง
จั่งใด๋สิเข้าเบิ่งพวกมึงเอ้ย
เอาแม่น เออ แล้วเราจะใส่กับฟ้าหอดฟ้าเคิงอยู่เนาะ
อืม
เจ้าอย่าสิไปหยอกหยอกไผจั่งซี้เทื่อไปหยอกผู้เขาถือหยอกถือยานี่เฮ็ดจั่งใด สิบ่ตายเลยบ่
ฝาก
ฝากไว้ให้คิด แต่ผู้บ่ได้เฮ็ดนี่มันก็ยังย้านแหละเห็น คนใส่เครื่องแบบนี้ เต้นตักตักตัก ขี่รถคือกัน
ฝาก
ว่าแต่เห็นอยู่แจได้ก็
แม่
แนมเบิ่งจักมันมีหยังแนม
หายแหละพ่อเฒ่าหาย
เขาบ่ได้แถมกุ้งเราบ่
อืม
บ่หา บ่
หยัง
บ่หาบ่
อืม
พวกนี้ล่ะ
บ่แบบว่าหาเขาไปแถมกุ้งเรา
บ่มีถุงเนาะ
นี่กุ้งเราซื้อตัวบ่มีหัว มันบ่มีอารมณ์ก็เลยบ่ได้หัว
มันบ่ได้ถือควร
ก็เลยบ่มีมันมีแต่เปลือก ก็เลยต้อง เผามัน มันรู้แน่ มาเด้อทานชมกินนำกัน
ผู้เฒ่ากินแล้วบ่ปากเพิ่นเอากินเอา
อืม
ซื้อมาเผื่อค่ะนะ เมื่อ
ก่อนใหญ่
อืม
เอาไปเฮ็ดแม่นบ่
เพิ่นน่ะสิไปเฮ็ดเวียก แล้วก็เฮ็ดผักไปมา
บอกเอาเฮียว่าเดี๋ยวนี้
คนซอย
จับ เป็นแห้ง แห้งหมดแล้ว ใช่ไหม
อืม
แห้งหมดแล้วแห้งหมดแล้ว
อ๋อ
อืม
มาให้กะอา แต่เช้า
อ๋อกะ ไงเนาะ อันนี้ก็เสีย
อืม
โกงมาศึกษาขนาดตีกระโดดแล้วก็ได้ ในตอนนี้เนาะค่ะผู้ชม ถ้าก็ได้เปลี่ยนแปลงไปใน ทางที่แบบ
ตามกาลเวลา
<laughs> มันก็ขึ้นกับกาลเวลาแล้วก็ ความอิหยังการอิ่มตัวของ การกินนี่แหละเนาะ มันก็ได้อยาก ยืดเส้นยืดสายแหน่น้อยหนึ่ง ก็เบิ่งนี่บ่น้อยปานใด <laughs> เป็นแบบ
อืม
นางทาเขามันก็อืด
แบบเฮ็ดกินลิ้นกินหัวไปซั่น
บัดกิน
บางหนึ่งนี่กุ้งบ่สุกคาวเอาคาวเอา วันนี้ต้มจนกรอบ
จนเหลือแต่อาหารมัน เหลือแต่อีหยัง เส้นอันนี้มันซาโคเป็นตึกเด้ กุ้งตัวบักใหญ่เลย ท่านผู้ชมจะได้ มึงสิจับตัวดิบกับตัวสุก
มันเป็นยัง อะไรอืม
เบิ่งแม่นี่ ความว่าต้มเนาะ ต้มแท้ต้มว่า
หมอได้ว่ามาตก
จนหดจนหยัง หนังมันจนว่า อ่อนไปเลยเนาะ ความว่ายืดเส้นยืดสาย หรือว่ามันกุ้งอ่อนหรือเปล่า
แล้วมันถ้าเขาฉีดยามันตึงหัวจักสู
อืม
แม่นบอก
อืมแม่นแหล้ว
เขาฉีดยามันตึง โอ้ตึง
เรากินแล้วมันก็ตึง
อืม
<laughs> ตึง พยาธิเรานี่ตึง
อืม
บ่แม่นหน้าตาเราตึง พยาธิตึง ถ้ามีเนาะสปอนเซอร์น้ำคือสิดีตอนตอนนี้
สปอนเซอร์เอ็มร้อยก็
<laughs> เอ็มร้อยหรือว่าเป๊ปซี่ก็ว่ากันไป คอแห้งแห้งแล้วตอนนี้ ลวกพอดีพอดี ลวกมันจนหด มันเป็นลวกต้มเอา อุ๊ยหวาน
เปิดสิมาเป็นเรื่องก่อน
มันจะได้เลย เด็กออกแล้วเนี่ย
นี่ห้องไปมาเจ็ดโมง
อืม
เจ็ดโมงสิบสองนาที
ยังอีกโดนเครื่องชั่วโมงเนาะนางทากินบุญเด็กอ่ะจบเลย
กินถากินถา
กินทาเด็กอ๋อ
เปิดทาใหม่ปะ
อืม เก่งตึมไปมาออกกำลังกาย
ค่ะ
แล้วโอ้ยพวกเข็มออกคนมันบ่มาใส่ให้พวก
อะไร
เข็ม
นะเรือเข้ามาใส่ยาเลยพอ
ฮะ
เรือเข้ามาซักยา
ว่ามันเดือดปั่นยังสิมาสักกัน
ต่อไปก่อนแป๊บนึง กินก่อน
ไว้มีเด็กเด็ดเด็กดีก็บอกให้เด้อแล้ว คอยทายอยู่ห่างค่ะ
อืม ถ้าสิตอดน้องก็ได้ตอดเขาเก่าอีก
มาหอนี้เราก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะเพราะว่า กินไปกินมานี่
ของกินเบิด
มันบ่ทันเบิดมันสินอนแล้วนี่มันสิหลับค่ะ อันนั้นพาเขาอะไรนี่ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อบ๊ายบาย